วันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 16:54 น.เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประธานศาลปกครองสูงสุดนำตุลาการศาลปกครองชั้นต้น เฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ เวลา 17:04 น.เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาชัยนาทนเรนทร นำนักการสาธารณสุขดีเด่นประจำปี 2564 เฝ้ารับพระราชทานรางวัลชัยนาทนเรนทร เวลา 17:19 น.เสด็จลงณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประธานมูลนิธิกาญจนบารมี พร้อมคณะกรรมการและที่ปรึกษามูลนิธิ นำผู้บริหารการท่าเรือแห่งประเทศไทยเฝ้า น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ ประสิทธิภาพสูง 2 มิติ พร้อมอุปกรณ์ ในโอกาสครบ 70 ปีการท่าเรือแห่งประเทศไทย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานรถดังกล่าว แก่มูลนิธิกาญจนบารมี เวลา 17:44 น.เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร และผู้ที่เกี่ยวข้องนำนักเรียนทุน ผู้รับทุนการศึกษาพระราชทาน รุ่นที่ 13 ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 153 คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานทุน